เมืองคีคาเนสที่เมืองคีคาเนสเนี่ยเราจะไปจับปูอลาสก้า
แต่ปูอลาสก้าเนี่ยแน่นหนาคีคาเนสกับเมอร์มังเนี่ยนะเมอร์มังของรัสเซียที่มีดูแสงเหนือมันห่างกันหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรคือตอนแรกว่าอยากจะจัดทริปที่วิ่งไปสองเมืองนะแต่ว่าปัญหาการเมืองอ่ะ
มันใกล้กัน ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นอร์เวย์ก็ยังไม่ให้คนรัสเซียข้ามมา
ไม่ได้เขาข้ามรัสเซียตรงนั้นด่านพรมแดนเขาปิดอยู่นะครับ
อ่าแต่มันไม่มีอันตรายอะไรครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเวลาที่ไปทานปูที่เขาจับสดๆขึ้นมาแล้วมานึ่งให้เรารับประทานเนี่ยนึกถึงเนื้อปูสดๆหวานๆแล้วบอกว่าเนื้อปูทานที่เนี่ยมันหวานที่สุดในโลกละมันหวานกว่าที่ผมไปทานที่阿拉สก้าอีก
และทริปฟินแลนด์เนี่ยนะถ้าคุณอยากทานนะคุณนอกจากทานเนื้อปูแล้วนะคุณยังจะได้ทานกวางเรนเดียร์กวางมูสถ้าคุณอยากกินนะ
กวางมันน่ารักไปผมไม่ทาน
ปลาวาฬก็มีนะหมีก็มีเนื้อหมีที่เขาเอามาทำเป็นซาลามี่อ่ะ
หมีจริงๆนะไม่เหม็นนะ
ใช่มีจริงๆแล้วก็เป็นซาลามี่
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเอาไปให้ทุกคนได้ชิมทุกคนขอชิมนั่นเองนะไม่ทานนะ สมัย
<laughs> ก็ชิมมันต่างกับทานตรงไหนพี่
ก็ ก็ทานก็คือต้องกินเป็นจานไงเคยสั่งเป็นจานให้กับทุกคนที่สั่งนะก็เหลือกลับมาไอ้เนื้อปลาวาฬเนี่ยแต่ว่าทริปหลังๆมาเนี่ยเราใช้วิธีว่าสั่งมาจานใหญ่
ครับ ครับ อ่า ครับ
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆและให้ทุกคนทานก็ยังเหลือ
ครับ
<laughs> แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแค่ว่าเราได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศนะที่ที่ของอาหารแปลกๆ
นะ ครับ